ที่หรือต้องจ่าย จะมีใคร หรือต้องรู้และต้องเตรียมไว้ โอเคไหม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มีใครบ้างที่อ้วต้องให้
จะมีรัฐบวย ผู้ว่าราชกวย อบจวย สอทวย ข้าราชกวย
อ้อลายลายลายไม่มีปัญหา
ทั้งหมดนี้หรือรู้ไหม เรียกรวมๆกันว่าอะไร
เรียกว่าอะไรอ้วไม่รู้อะ
ไอ้พวกหัว โอเคไหม
จัดไปสิ
ดีมาก